เรารู้จักแร่มากน้อยแค่ไหนกันครับ เอาถ้าตั้งคำถามกันอย่างนี้ แต่ตอบไม่ได้ก็แย่นะสิ ความจริงแร่หรือสารประกอบอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้น ถ้ามนุษย์ไม่นำมาใช้ประโยชน์อะไร มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของโลก แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ เพราะมนุษย์เราได้นำเอาแร่มาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ครั้งอดีต บ้างก็ทำเป็นอาวุธ บ้างก็ทำเป็นเครื่องประดับ จนมาภายหลังได้กลายเป็นสิ่งมีค่าไป <laughs> พอมีค่าขึ้นมา คนก็อยากได้สิครับ ทีนี้ก็เลยแสวงหาแหล่งแร่กันใหญ่ และไทยแลนด์แดนสยามของเราก็ไม่น้อยหน้าใครในอาเซียนนะครับ เพราะมีแหล่งขุมทรัพย์ใต้พิภพหลากหลายที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ คงสงสัยกันว่า แล้วรู้ได้อย่างไรว่าตรงไหนมีแร่อะไรฝังอยู่ แหม ต้องรู้แน่ๆ เพราะเราศึกษาจากสภาพทางธรณีวิทยา โดยอาศัยเทคโนโลยีไฮเทคบางอย่างเข้าช่วย จึงทำให้เราสามารถบอกได้ว่า ส่วนไหนของประเทศมีแร่อะไรอยู่บ้างยังไงล่ะครับ แต่ถ้าเราจะมาว่ากันเรื่องแร่อย่างเดียว ให้อธิบายวันหนึ่งก็ไม่หมด ดังนั้นเรามารู้จักแร่ที่มีค่าทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าสินแร่ และสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ แร่โลหะ คือแร่ที่มีธาตุโลหะเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถนำไปถลุงแยกเอาโลหะมาใช้ประโยชน์ เช่น การนำเอาสินแร่เหล็กมาถลุงจนได้เหล็กเพื่อนำมาตีดาบ หรืออุตสาหกรรมเหล็กกล้าทั้งหลาย นอกจากนี้ยังมีทองคำ ดีบุก สังกะสี เงิน ตะกั่วอีกด้วย ต่อมา แร่อโลหะ คือแร่ที่นำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรง เช่น การทำเหมืองยิปซัม ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของฝาผนัง หรือหลังคาบ้านของเรานั่นเองนะครับ แร่ต่อมา โอ้โห ตาลุกวาวกันเชียว เพราะนี่คือแร่รัตนชาติ หรือแร่ที่มีความสวยงามมากเมื่อนำมาเจียระไน และส่วนใหญ่เรานำมาใช้เป็นเครื่องประดับ แร่พวกนี้จะมีสีสันสวยงาม ทนทาน และหายากมาก แร่พวกนี้สามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือเพชรและพลอยครับ แร่ที่ขาดแล้วฉันจะตาย เพราะยังหาสิ่งอื่นมาทดแทนไม่ได้ นั่นคือ แร่เชื้อเพลิง แร่พวกนี้เกิดจากการทับถมตัวของสิ่งมีชีวิต จนสลายตัวและเกิดปฏิกิริยานับล้านปี จนกลายเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติที่เรารู้จักกันดีก็คือถ่านหิน น้ำมันดิบ และก๊าซเชื้อเพลิง ก็ใช่ว่าประเทศไทยเราจะไม่มีแหล่งปิโตรเลียมมาเลยนะครับ ก็มีอยู่บ้างทั้งบนบกและในอ่าวไทย แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงต้องมองหาพลังงานอื่นมาทดแทนแร่เชื้อเพลิง ที่นับวันก็ยิ่งจะหมดไปจากโลกนี้แล้วล่ะครับ ความจริงเรายังมีขุมทรัพย์เป็นแหล่งน้ำบาดาลที่เราสูบมาใช้ให้กับพื้นที่ทุรกันดารอีกด้วยนะครับ น้ำบาดาลเกิดขึ้นได้อย่างไรเหรอครับ อ๋อ จะอธิบายให้ฟัง ปกติน้ำบนผิวโลกจะเกิดเป็นรูปแบบต่างๆ เมื่อฝนตกลงมาบางส่วนก็จะไปสะสมอยู่บนผิวดิน กลายเป็นห้วยหนองคลองบึง บางส่วนไหลลงใต้ดิน แล้วซึมไปกักเก็บอยู่ตามช่องว่างในดินและหินจนอิ่มตัว เป็นน้ำบาดาลนั่นเองครับ ก็เป็นเพราะขุมทรัพย์ใต้พิภพยังมีความสำคัญต่อมนุษยชาติ ดังนั้นสิ่งสำคัญของการใช้ประโยชน์จากมันก็คือ การใช้อย่างคุ้มค่า เพราะกว่าที่ทรัพยากรเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมนั้น ใช้เวลานานมากเลยล่ะครับ